เฒ่า
จ้า
ข่อยไปบ่หลายมื้อดอกดูแลตัวเองเด้อ
โอ้ยเนาะ
ได้ยินบ่
กูก็ได้ยินนะเนาะคน
ข่อยพาลูกไปเฮ็ดแขวแป๊บเดียว
จ้า
ข่อยไปบ่หลายมื้อดอกเดี๋ยวข่อยก็มา เบิ่งอีน้อยๆดีๆเด้อ
ครับ
บ่แม่นว่าอยู่ตัวผู้เดียวเด้นี่มีลูกอีกผู้หนึงอยู่นำเด้
จ้า
มาอีหล่ามา
<laughs>
เออมา
ไปไปโอ้ยเนาะ
ไอ้ว่าโอ้ยน้องโอ้ยแน่หยัง
ข่อยคือเป็นห่วงเจ้ากับลูกเทละเท้า
โอ้ยข่อยภาษาข่อยไปแค่มือสองมือนึงบ่ต้องห่วงข่อยดอกว่าแต่เจ้าน่ะ ดีๆ
ข่อยบ่อยากให้ไปเลยอ่ะ
เอาบ่อยากให้ไปได้ไงย้อนแขวอยู่นี่ล่ะเนี่ยได้ไปอยู่เนี่ยเห็นบ่น่ะยิ้มให้พ่อเบิ่งดิสวยบ่ นั่นเห็นบ่
ขับรถดีๆเด้อเท้า
โอเค
ลูกบ่ว่าข่อยเป็นห่วงอ่ะ
อื
พ่อเป็นห่วงเด้อลูก
ม ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเนี่ย
แม่นยังล่ะ
I love you
เฮ้ย
ไปลูกไปฮอดฮะ
เท้า ดูแลตัวเองดีๆเด้อ
โอ้
ขับรถระวังเราไว้ดิหนูต้องดูรถช่วยแม่นะเข้าใจบ่
ย ดูรถไฟยังไงมันเป็นผู้ขับรถ
ว่าข่อยบ่อยากให้ไปเลยเท่า
ฮะ
บ่อยากให้ไปอ่ะ
บ่อยากให้ไปก็ต้องไปมันจำเป็นเถ่ามันจำเป็นมันจำเป็นอีหลีงานนี่มันจำเป็น
เอาก็จังก็เดินทางปลอดภัย
โอเคเดี๋ยวสองสามมื้อเจอกันเฮา
ไปข่อยสิย่างไปส่ง
ไปลูกเอา โอ้คือแดดฮ้อนแท้เนาะ
เท้า
เฮ้ยเนาะ
ไปอีหลีตีเดียวเนี่ย
เอากลับไปอีหลีเหรอเนาะ
ลูกมันนี่ก่อนละ
อยากไปแล้วบ่อยู่ ฮ้อน
อุ้ยพ่อเป็นห่วงนะ ขับรถดีๆดิเข้าใจบ่
โอ้ ยสั่งแปดลบเหรอ
เปลี่ยนกันขับเด้อลูกเด้อ
โอ้จะเป็นคือแท้เนาะ
เบิ่งรถนำกันดีๆพ่อเป็นห่วง
เออเขาสิเบิ่งดีๆดอกเขาเอาตาไปน้ำโย
เทา รักนะ
โอ้ เอ้ยรักคือกันรักคือกัน
ดูแลแม่ดิลูก
เออ
เวลาไปฮอดปั๊มน้ำมันเติมน้ำมันอ่ะอย่าย่างไกลกันดิลูกต้องจูงแขนแม่ย่านเสียเข้าใจบ่
เออจะเป็นห่วงข่อย
พ่อเป็นห่วงอืม
จะเป็นห่วงข่อยขนาดนั้นดิเถ่า
เอาเป็นห่วงละเนาะ
สัตว์ไปน้ำกันซะสนะ
ฮะ
ไปน้ำกันเห็นมันแล้วซะ
อืมบ่ล่ะข่อยอยู่กับลูกเด้
เออไปสัน
ไปไปเดินทางปลอดภัยเด้อโอ้ย
ไปกันเด้อ
เสียใจ คือบ่ให้ข่อยไปน้ำเถา คือบ่ให้ข่อยไปน้ำ โอ้ยไปแล้วติ โอ้ยอยู่บ้านผู้เดียวแล้วกู เอาเอาโอ้ยคือไปไว้แท้คือบ่เห็น ตึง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 อ้าได้เวลาบักถึงแล้วเว้ย เอา
กูว่าแล้วมือนี่มันดีใจแปลกๆว่าแล้วมันดีใจแปลกๆว่าแล้วว่าแล้วมันเป็นอย่างคือสั่งทำฮีทำหอนนู่นนู่นนี่นั่นมันผิด
เอายังบ้านไปกี่
มันผิดวิสัยของเจ้าข่อยว่าแล้ว
ดูแลเด้อดูแลกันเด้อลูก
บ่ ไปน้ำกันให้มันรู้แล้วรู้รอดไปหับอันดาไปน้ำกันให้มันรู้แล้วรู้รอดบ่ต้องอยู่เลย
ฮะ
ไปน้ำกัน
ไปโลดเจ้าไปโลด
บ่ ไปน้ำกันให้มันรู้แล้วรู้รอดนี่ล่ะไปเบิดทั้งสี่คนเฮานี่ล่ะ บ่ต้องอยู่หัวปอดมาละไปไปไปเป็นหมู่กัน โอ้ยกูว่าแล้วมันคือสร้างกูคักแท้ฮะมียมฮ้อนคักแท้มันผิดปกติมันผิดปกติ
โอ้ ว่า